สวัสดีครับ อยู่กับร้านหมูพวงทองสุขนะครับ นี่เป็นเมนูใหม่นะครับ เนื้อพวงนะครับ อบแห้งตากแห้งอย่างดีในเครื่องอบลมร้อนนะครับหนึ่งกิโลอบแล้วหายไปครึ่งกิโลเลยครับ เหลือประมาณอันนี้คือ ห้าร้อย กรัมนะทุกคนฮะ เดี๋ยวราคาจะแจ้งอีกทีนะครับ เดี๋ยวเรามาทอดกินกัน เยอะมากๆ แบ่งทานได้หลายมื้อมากๆ หลายวันมากๆนะครับมีติดบ้านไว้แช่ตู้เย็นไว้นะครับผม เช้าๆนี่ทอดกินข้าวเหนียวร้อนๆนะข้าวสวยร้อนๆ นี่เป็นขนาด ห้าร้อย กรัมนะครับ อันนี้แบ่งทานได้นะครับ และยังเหลือไว้อีกนะครับในตู้เย็นนะ ทั้งหมดคือครึ่งกิโลห้าร้อย กรัมนะครับ เยอะมากๆเลย โอเคแค่นี้นี้มีแล้วนะครับ ทุกสาขาของร้านหมูพวงทองสุข เนื้อพวง สิบห้า บาทขายปลีกหน้าร้านนะครับ ส่วนออนไลน์เนี่ยเราจะเป็นแบบเนื้อแดดเดียวแล้วกัน เราจะไม่ใส่ตอกลงไป เราจะแพ็คสุญญากาศอย่างดีนะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับผม ใครสนใจเดี๋ยวรอฟังราคา นี่เราทอดให้ทอดให้ดูก่อนว่าเป็นยังไง
อุ๊ยน่ากิน้น่าก
อุ ยสีสวยมาก โอ้โห เราอบแห้งไปแล้วอย่างดีนะครับ นี่น่าจะได้แล้วเนาะ เรียบร้อยครับ
แป๊บเดียวเองอะ
เนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยไม่ถึงหนึ่งนาทีไม่ถึงสี่สิบวิ ที่เราพูดเมื่อกี้นี่คือเสร็จแล้วนะครับ
ประมาณหนึ่ง
น่าทานมากๆ มาครับนี่ จัดไปนะ เนื้อพวง อร่อยมาก อร่อยมาก โคตรอร่อยเลย
กินข้าวก็อร่อยกินกับข้าวเหนียวก็อร่อย
อืม อืม
เอาไปทอดกินกับข้าวนะหืม
ใส่มันครับ มันระเบิด มันแตกอะฉ่ำมาก แดดเดียวมันอร่อยมาก เครื่องปรุงมันลงไปแบบในเนื้อ มันเข้าไปในเนื้อเราอบแห้งอย่างดีในอบลมร้อนอะแล้วมาทอดแป๊บเดียวอะโอ้โห สุดยอด